ครัวคุณต๋อยยกทัพบุกสุราษฎร์ธานีแล้ววันนี้กับขบวนร้านเด็ดร้านดังกว่า หกสิบ ร้านค้าพร้อมเสิร์ฟให้ชาวสุราษฎร์ธานีได้ลิ้มลองกันแล้ววันนี้ วันนี้นะครับรีวิวสุราษฎร์ขอแนะนำ ห้า ร้านเด็ดในงานครัวคุณต๋อยที่คุณต้องไม่พลาด มาเริ่มกันที่ร้านหมูยอวชาริสา สูตรเวียดนามไม่ใส่แป้งกับเมนูหมูยอที่มีทั้งสูตรพริกไทยดำสูตรหนังหมูและสูตรกะเพราพริกสดกับสัมผัสของความหนึบหนับรสชาติอร่อยใครกินก็ติดใจ ราคาแพ็คละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และเมื่อซื้อ สอง แพ็คเพียง สองร้อย บาท มาพร้อมกับโปรสุดพิเศษซื้อ สิบ แพ็คแถมฟรีไปอีก หนึ่ง แพ็คทันที ไปกันต่อกันที่ร้านแสนจินดา กับเมนูไส้กรอกข้าวหอมมะลิ และไส้กรอกข้าวไรซ์เบอร์รี่ ราคาเพียงชุดละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น หรือจะเป็นไส้กรอกข้าวหมูปลาเค็ม อร่อยเค็มๆมันๆเพียงชุดละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และที่ร้านนะครับยังมีหมูฝอยกระปุกเล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กระปุกใหญ่ สองร้อยห้าสิบ บาท หรือจะเป็นหมูหยองกระปุกละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และนี่หมูแผ่นทอดกรอบเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ไปกันต่อกันที่ร้านสองหนุ่มขนมเปี๊ยะปิ้งกับเมนูขนมเปี๊ยะปิ้งที่มีทั้งหมด เจ็ด รสชาติ ไม่ว่าจะเป็นไส้ถั่วไข่เค็ม ไส้หวานไข่เค็ม ไส้หมูหยองเนยสด ไส้ฟักไข่เค็ม ไส้ฝอยทองไข่เค็ม ไส้มันม่วง และไส้เผือกสูตรต้นตำรับของดีของอร่อยเมืองขอนแก่น ในหนึ่งกล่องนะครับจะมี แปด ชิ้น สามารถผสมกันได้ในราคาเพียงกล่องละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ไปกันต่อกันที่ร้านหมูโชกุน การันตีความอร่อยยาวนานกว่า สิบ ปี กับเมนูหมูหมักนุ่มธรรมชาติ กล่องเล็ก สองร้อย บาท และเมื่อซื้อกล่องใหญ่นะครับแถมฟรีผัดหมี่นครปฐมหนึ่งกล่องในราคาเพียง สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ไปกันต่อที่ร้านแม่ทองปอน หล่นปูม้าแอนน้ำพริกไข่ปู มาอิ่มอร่อยไปกับเมนูเด็ดเมนูดัง ที่มีเลือกทานถึง สาม เมนู ที่มีทั้งหล่นปูม้า น้ำพริกไข่ปู และน้ำพริกคั่วกั้งทุกเมนูนะครับราคาเพียง สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น อย่าลืมอย่าพลาดความอร่อยในงานครัวคุณต๋อยยกทัพบุกเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี สิบสามถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้บอกเลยต้องรีบมา